เดี๋ยวจะหาว่ากินข้าวกับบักพริกนะคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วเราจะมาแกะปลาส้ม ปลาส้มนี่เอามาจากอ่ากาฬสินธุ์นะคะ สั่งได้นะคะ สั่งกับพี่หวาน สหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะคะ บ้านคำคาหรือเปล่าเนี่ย ปลาส้มบ้านคำคาหรือเปล่า จังหวัดกาฬสินธุ์ เพราะว่าเขามีเขื่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเขื่อนนะคะ ใบตองอาจสิสุกนะคะ เพราะว่าอืม นี่แหละ อัน อันนี้ถือว่าเป็นแล้วนะคะ เนี่ยเป็นก้อนแบบนี้เป็นแล้ว ตอนที่มาแรกๆคือ มันยังไม่เป็นจับตัวเป็นก้อน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีข้าวเหนียวนะคะ เนี่ยอยากกินแบบเนี้ย มาโดนละ แล้วก็เลยไปซื้อไก่มาด้วย ซื้อไก่มาแล้วอืมจะไปจะไปทอดก่อนก็ได้ ปลาส้มนี่กินได้อยู่แต่ว่าส้มหมูนี่กินบ่เป็น ผสมว่ากินเป็น อืม อืม กินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่มีผัก ถ้าอยู่บ้าน บอลลูนต้าวผักใส่ มากินผัก ค่ะ ถ้าอยู่กรุงเทพได้กินอิหยังแบบ ลาวๆบ้านๆ โอ๊ย ซื่น ออกไปไสก็บ่ได้มันขี้ฝุ่นหลาย อืม ได้ไก่มา สองชิ้น ยี่สิบห้าบาท ไก่ กับข้าวเหนียวห้าบาท ยี่สิบห้าบาท ข้อยกินส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยเป็นคน บ่กินหลาย บอลลูนเป็นคนแบบว่า กินแซ่บๆแซ่บๆแต่ว่ากินดูนะคะ กินดูอะ กินบ่อย แต่ว่าบ่หลาย เป็นคนหิวดู๋แหม อืม สิบังคับเจ้าของกินข้าวให้มันหมด ปั้นหนึ่งนี่ อืม อืม พริก เผ็ดอยู่นะ ไลฟ์สด ต่อต่อบ่ทันได้ได้ เพราะว่ามันบล็อก บล็อกเป็นอาทิตย์ บ่ให้ไลฟ์ แล้วก็สิได้ไลฟ์ได้มื้อนี้ล่ะ ห้าโมงแลง หกโมง ข้อยก็บ่เล่นเลย เพราะว่า อืม สิอัดคลิปลง ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดต่อต่ออะไรไลฟ์สดได้จะกลับมาไลฟ์สด ให้หมู่เจ้าเบิ่งตอนกินข้าวเนาะ หรือว่าเว้านัวหัวม่วนกัน ก็คิดฮอดคิดถึงนะคะ เออ ก็สิมาประกาศประมาณนี้ล่ะว่า เออ มื้อแลงนี่ล่ะ จั่งสิไลฟ์สดได้นะคะ บาย